สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 166 นะครับผม พบกับผมเช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมก็ จะนำพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับมาแบ่งปันพี่ๆ FC เอามาให้รับชมกันนะครับผม ก่อนจะไปรับชมนะครับ ก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจนะครับ พระที่ผมนำมาให้ชมในวันนี้นะครับ ก็สามารถโทรมาได้นะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 นะครับ ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์มาที่ TTN 987 นะครับ TTN 987 นะครับพี่ๆ มาเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับ องค์นี้นะครับพี่ๆ FC นะครับเป็นพิมพ์ขี้ตา5ชายนะครับ เนื้อนี่ก็จะออกเหลืองอมเขียวเลยนะครับพี่ๆนะ พระนี่มีคราบตะกันสีดำมีคราบสนิมสาสีแดงนะครับ ผสมปนเปกันไปนะครับนี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็ เราก็จะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างนะครับพี่ๆนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นร่องรอยตะเข็บข้างนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ครับนี่ครับร่องรอยตะเข็บข้างนะครับ องค์ชัดบ้างไม่ชัดบ้างนะครับ บางองค์ก็ถูกตกแต่งออกไปก็มีนะครับ นี่ครับ ร่องตาสองข้างลึกนะครับร่องตาสองข้างลึก ร่องตาสองข้างลึกนะครับ เห็นไหมครับร่องตาสองข้างลึกเนื้อเหลืองอมเขียวนะพี่ๆนี่เห็นไหมครับมีรอยจิกตรงนี้ด้วยนะครับ ซอกคอลึกนะครับ นะครับตานะครับ มีเม็ดที่ตาปากจมูกนะครับ ยังติดสวยงามนะพี่นะดูพิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงเขาจะบ่งบอกนะครับ นี่เห็นไหม พิมพ์ขี้ตา5ชายดูยังไงนะครับเขาดูนับกันอย่างนี้นะครับ ไม่ได้นับฝั่งนี้นะครับ นับฝั่งนี้นะครับพี่ๆ 1 2 3 4 5นะครับ เส้นที่4นะครับ เส้นที่4เขาจะพาดนะครับพาดมาตรงแขนเลยนะครับ เส้นที่4นะเขาจะพาดมาตรงแขนเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่า5ชายนะพี่ๆ FC ถ้าหากพี่ๆท่านใดที่รู้แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ไล่ลงมานะครับนี่ตรง หน้าแข้งนะครับนี่ เขาจะมีรอยตะไบนะครับ แต่ง นี่จีวรฝั่งนี้มีอยู่ 3-4 เส้นนะครับ ติดชัดเจนนะครับ ดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหมเนื้อเหลืองอมเขียวเลยนะครับ มีคราบตะกันนะครับ สีดำนะครับ มีคราบฝ้าๆขาวๆเรื่อยๆนะครับเห็นไหม มีรอยแต่งตะไบนะพี่นะ ตรงไหนมันมีเนื้อเกินนะครับ ช่างเขาอาจจะแต่งตะไบออกไปนะครับ แล้วพลิกก้นนะครับพี่ๆ FC นะครับ มาดูใต้ฐานนะครับ มาดูก้นดูใต้ฐานนี่เลยนะครับ ในส่วนตัวผมนะครับ ถ้าพลิกมาปุ๊บก้นเป็นมะละมะละเป็นหลุมเป็น ก้อนอย่างนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าส่วนตัวผมมองแท้อย่างเดียวนะครับ ส่วนตัวผมบอกว่าแท้เลยนะครับในส่วนตัวนะครับเราอาจจะดูแท้คนอื่นเขาอาจจะดูเก๊ก็ได้นะครับ มัน คนดูไม่เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่านะครับเอาเป็นว่าผมชอบก้นลักษณะแบบนี้ก็แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมชอบก้นแบบนี้นะครับใต้ฐานแบบนี้นะครับผมว่ามันเป็นธรรมชาติดีนะ เป็นธรรมชาติดีผมว่าเป็นธรรมชาติดี พี่ๆเห็นไหมครับนี่ ผมว่าเป็นธรรมชาติดีนะ เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันเลยนะครับพี่ๆ FC นะครับองค์นี้นะครับพี่ๆ FC องค์นี้นะครับผมเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาททีแรกก็ตั้งใจว่าจะเปิดสัก 15,000 นะครับแต่คิดไปคิดมาแล้วนะครับ ก็เอาเป็นราคาแบ่งปันดีกว่านะครับเอาไว้ให้พี่ๆ FC ได้ต่อรองกันนะครับได้ต่อรองกันนะครับเอาที่ 8,500 บาทนะครับเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับท่านใดสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้ที่ เบอร์ 099-634-1275 นะครับ 099-634-1275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์มาที่ TTN 987 นะครับเดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะ นี่เห็นไหมครับพี่ๆ FC นะครับนี่ ชมกันชัดๆเลยนะครับนี่เห็นไหม ตาลึกนะครับเบ้าตาล่องตายังมีนะครับตรงนี้มีตำหนิหน่อยนะครับ ตรงแก้มมีตำหนินะพี่ๆ FC แต่ไม่เป็นไรครับตำหนิแบบนี้เขาเรียกว่ามันเป็นฉลากแล้วมันทำให้พระดูง่ายนะครับทำให้พระดูง่ายนะครับพี่ๆทำให้พระดูง่ายนะครับนี่เห็นไหม ปากนะเห็นไหมครับเนี่ยวิ่ง ปากหลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยเขาจะวิ่งตรงมานะครับวิ่งตรงมาแล้วตวัดขึ้นปุ๊บนะครับวิ่งตรงมาแล้วตวัดขึ้นปั๊บเนี่ยด้านข้างนะครับเห็นไหมพี่ๆนะครับเขาวิ่งตรงมาแล้วเขาจะตวัดด้านข้างนะครับหรือตวัดขึ้นนะครับที่มุมปากนะ ขึ้นไปหาแก้มนะครับนี่เห็นไหม นี่เลยนะครับ ตามซอกนะครับนี่ตามซอกก็จะมีผิวตะกันสีดำนะครับ ก็จะมีบางจุดนะครับเป็นสนิมสาแดงนะพี่ๆ FC เนี่ย บริเวณนี้ก็จะเป็นสนิมสาแดงนะครับอมน้ำตาลอมดำนะไม่ได้แดงจ๋านะครับเป็นสาแดงอมน้ำตาลอมดำนะครับเห็นไหมครับ องค์นี้นะครับพี่ๆ FC เปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับผมเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ แอดไลน์มาได้ TTN 987 นะครับ TTN เป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาอังกฤษตัวอังกฤษตัวเล็กนะครับ TTN 987 หรือจะโทรมาก็ได้นะครับที่เบอร์ 634 1275 นะครับ 099 634 1275 โทรมาได้เลยนะครับโทรมาได้โทรมาพูดคุยกันนะครับ ไหวเท่าไหร่นะครับอยากจะเช่าเท่าไหร่นะครับ ก็ โทรมาคุยก่อนก็ได้นะครับอยากจะเช่าเท่าไหร่โทรมาคุยก่อนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับแค่โทรมาผมก็ดีใจแล้วนะครับ ถ้าพี่ๆ FC โทรมานี่ก็ ลูกค้าโทรมาหานี่ก็ชื่นใจแล้วครับถือว่าพี่ๆยังให้ความสนใจนะ ดูด้านหลังกันนะครับนี่ใบหูสองข้างนั้นด้านหลังยังติดนะครับนี่ ครับไล่ๆลงมานะครับ นี่เห็นไหมครับ เขาจะมีตำหนิตรงนี้นะครับนี่ตามบางองค์นี่จะเป็นก้อนเนื้อเต็มเลยนะพี่ ตรงนี้เห็นนิดเดียวนะครับ เห็นไหม นี่ครับ ไล่ดูนะครับนี่ ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีรอยรูพุนนะครับของ น่าจะเป็นพวกขี้บงขี้เบ้าหลุดออกไปนะครับ นี่ครับเห็นไหม ธรรมชาตินะครับพี่ๆ พระองค์นี้ดูธรรมชาติเลยนะครับพี่ๆนะ สวยๆแบบนี้นะครับพี่ๆสวยๆแบบนี้นะ ไม่ได้มีมาให้ชมกันง่ายๆนะพี่ๆไม่ได้มีมาให้ชมกันง่ายๆนะครับ พระหล่อนะครับพระหล่อโบราณนะครับเป็นธรรมชาติของพระหล่อโบราณนะครับต้องมีตำหนิต้องมี ตำหนิจุดตายนะครับตำหนิจุดตายมันไม่ตายตัวนะครับพระหล่อโบราณนะครับดูพิมพ์ทรงนะครับดูพิมพ์ทรงและความเก่าอย่างเดียวนะครับดูพิมพ์ทรงและความเก่านะพี่ๆเนี่ยครับเห็นไหมดูพิมพ์ทรงนะครับพระถูกพิมพ์อะไรอะไรก็ดีนะครับดูใต้ฐานนะครับพี่ๆ เนี่ยเห็นไหมครับนี่ในส่วนตัวบอกเลยว่าชอบแบบนี้นะครับ ชอบใต้ฐานแบบนี้นะครับชอบใต้ฐานแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ เห็นแดงๆนี่ไหมครับพี่นี่ขี้เบ้านะครับพี่เนี่ย นี่คือคราบดินนะครับดินที่เขาหล่อนะครับเนี่ยดินเบ้าที่เขาหล่อนะครับเนี่ย น่าจะชักล้างออกไม่หมดนะครับเนี่ยยังติดอยู่เลยนะพี่ ดูดิครับนี่สนิมนะครับเห็นไหม แบบนี้นะพี่โอ้โห ใครได้ไปนะครับราคานี้นะปกติผมต้องเปิด 15,000 บาทนะพี่วันนี้เอาแค่ วันนี้นะครับEP นี้นะครับ วันนี้ EP นี้ผมเปิดแค่ 8,500 บาทนะครับ วันนี้ EP นี้เปิดแค่ 8,500 บาทนะครับพี่ๆพี่ๆ FC ท่านใดนะครับชอบนะครับนี่ดูใต้ฐานนะครับพี่เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมนี่ เนี่ยดินนะครับเนี่ยดินขี้เบ้านะครับล้างออกไม่หมดนะ นี่มีแหว่งแบบนี้ธรรมชาติพี่แหว่งแบบนี้ธรรมชาติเนี่ย ดูหน้าเลยครับนี่เห็นไหมครับพี่ๆดูหน้าตา สวยเลยนะครับ องค์นี้นะครับเปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับ องค์นี้เปิดไว้ที่ 8,500 บาทนะครับพี่ๆ FC ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับสนใจนะครับก็สามารถโทรมาได้นะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับหรือจะแอดไลน์นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ TTN 987นะครับ TTN 987นะครับผม ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับพี่ๆก่อนจะจากกันวันนี้นะครับก็ฝากพี่ๆ FC กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องทอนพระเครื่องนะครับสำหรับ EP นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ